สรุปดวงของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงวันที่ 16-31 ตุลาคมนี้จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ระยะนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภทั้งหลายเป็นช่วงที่คุณจะเข้าตากรรมการเป็นพิเศษนะครับผู้ใหญ่เจ้านายนะครับจะให้ความช่วยเหลือคุณมากจากเดิมนะครับเห็นค่าเห็นความหมายเห็นประโยชน์ของคุณมากขึ้นนะครับคอยช่วยเหลือคุณแบบห่างๆออกตัวได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็คอยให้ท้ายอะไรประมาณนี้อยู่ได้ด้วยนะครับ ระยะนี้การงานของชาวพฤษภเนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับการงานทับตัวไม่ตกงานแน่นอนนะฮะแต่งานเนี่ยมันจะมีความวุ่นวายมีความจุกจิกนะครับมีเรื่องที่ต้องแข่งขันกันสร้างผลงานชิงดีชิงเด่นนะครับไม่ว่าจะภายในองค์กรของเราเองนะครับหรือว่ากับคู่แข่งแบบนี้นะครับงานเนี่ยจะต้องเตรียมตัวมีความฟิตมากๆเลยเพราะงานต้องลุยต้องฝ่าฟันอีกเยอะมากๆนะครับพฤษภนะ และต้องระวังในส่วนของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนให้ดีเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าจะเดือดร้อนจะ ได้รับอุปสรรคปัญหาต่างๆมาจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับจากความที่ตัวคุณเนี่ยใจดีมากเกินไปเป็นเหตุนั่นเองนะฮะ ส่วนชาวพฤษภคนไหนที่คิดว่าช่วงระยะนี้จะเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างดีไหมในช่วงระยะนี้นะครับหรือว่าคิดว่าจะทำอาชีพที่2อาชีพที่3ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าดาวปุตตะคือดาวแห่งการริเริ่มสิ่งใหม่ๆเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตรและมหาอุดคือโดดเด่นมากๆเลยช่วงระยะนี้ถ้าริเริ่มทำอะไรก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีความสำเร็จนั่นเองนะครับ ถัดมาในส่วนของความรักอันนี้น่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ชาวพฤษภเนี่ยจะแพ้ทางคนรักเป็นพิเศษนะฮะ ความรักเนี่ยมันจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามานะครับเป็นช่วงทดสอบเป็นจุดที่จะหักมุมเลยของความรักแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับระวังทะเลาะกันด้วยเรื่องของความหึงหวงในเรื่องของมือที่3อันนี้ไประวังกันให้ดีๆนะครับในส่วนของคนโสดเนี่ยมีเสน่ห์ดีแต่ว่าต้องระวังความรักแบบฉาบฉวยนะฮะ เช็คให้ดีๆนะครับโดยเฉพาะชาวพฤษภที่เกิดวันอาทิตย์อันนี้ ติ๊ก checklist ไว้เลยนะครับต้องไปเช็คให้ดีๆเป็นพิเศษเลยพฤษภวันอาทิตย์นะ คนโสดนะครับพฤษภวันอาทิตย์ไปเช็คเลยนะและในส่วนของการเงินนะครับมาถึงในเรื่องดีๆกันบ้างการเงินของชาวพฤษภเนี่ยมีความมั่นคงมากที่สุดในรอบปีนะครับเงินเข้ามากมายหลากหลายช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมอาชีพที่2อาชีพที่3เนี่ยมีเข้ามามากมายในเรื่องของการเสี่ยงโชคในเรื่องของการเล่นหุ้นก็มีเปอร์เซ็นต์ มีเกณฑ์ที่จะได้จากเรื่องพวกนี้เข้ามาเหมือนกันนะครับแต่นะครับก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้เงินหรือว่าเสียเงินออกไปในเรื่องของบ้านรถหรือคนในครอบครัวนั่นเองครับและในส่วนของเดือนหน้านะครับชาวพฤษภจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ